เป็นไงนะป้า
มันมาซื้อกล้วยทอดสั่งกล้วยทอด4 ถุง แล้วทีนี้เดี๋ยวหนูกลับมาเอา หนูจะไปซื้อน้ำมันถูกๆแล้วก็ ป้าจะเอาไหมบอกว่า หนูจะซื้อมาให้ ลังหนึ่ง400 กว่าบาทว่างี้ ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่าไม่เอาหรอกอยู่บ้านมีเยอะ แล้วก็รอรอเป็นชั่วโมงมันจะกลับมาเอากล้วยทอด แค่เอากล้วยทอดใส่ถุงแป๊บเดียวมันจ่ายเงินก็ไปแล้ว ที่ไหนได้มันจะมาหลอกเอาตังเราไปก่อนไปซื้อน้ำมันมาให้ที่นี่ป้าเลยบอกว่าไม่เอา
เขาหลอกว่าจะมาขายน้ำมันถูกให้
เออ พอมันไปแล้วมันก็ไปเลยมันไม่กลับมาเอากล้วยทอดเลย
แล้ว เขาจ่ายตังค่ากล้วยทอดยังฮะ
ไม่ต่อย
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิง
อายุประมาณ
ประมาณสัก40 กว่าๆนี่แหละ
เห็นเขามากี่คนครับพอรู้ไหมฮะ
คนเดียว เราไม่ได้มองทะเบียนรถไม่ได้มองหน้ามันด้วยเราก็นึกว่าลูกค้าปกติเนาะ
เป็นรถอะไร
รถ เรียกยี่ห้อไม่ถูกเลยรถเวฟ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครับ
รถมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์อ๋อ
แต่ที่นี่เขามาหลอกข้างในไปแล้วป้าไม่รู้ มันได้เงินไปแล้ว500นี่แหละกลุ่มเจ๊สาวเจ๊ฝนเนี่ยเขาเอี่ยวกันจะซื้อน้ำมันไง ก็โดนคนไม่เยอะคนละ100 กว่าบาท ประมาณเกือบ200แหละคนหนึ่งอ่ะ มันได้ไป แล้วก็สั่งไส้กรอกสั่งอะไรเขาไว้นะ ไม่รู้มันจ่ายเงินเขาหรือเปล่าแล้วมัน ก็ออก ป้าโดนคนสุดท้ายเลย ใช่มันมาใกล้ตัวเราเรื่อยตัวนี่ว่ะ